ครับสวัสดีครับนะสวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะวันนี้น้องจัดให้นะครับรวบรวมนะครับเหรียญนะครับนะหลวงพ่อโสธรนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้นะครับนะตก18รายการนะครับเดี๋ยวมาลงรับชมมาพร้อมกันนะครับพี่ๆนะครับบอกเลยว่าที่เด็ดแน่นอนนะครับรับรองว่าถูกใจพี่ชายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะเดี๋ยวมาลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ชายนะครับว่าชอบถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลยครับรายการที่1นะฮะรายการที่1นะน้องขอนำเสนอเป็นองค์นี้ฮะเนื้อทองแดงซาตินหน้ากากทองเหลืองฮะเลข code number หมายเลข297นะฮะ297นะครับรายการนี้แบ่งปันที่200บาทพร้อมจัดส่งฟรีพี่200บาทพร้อมจัดส่งฟรีพี่ชายนะครับองค์ไหน200บาทจับคู่350บาทได้เลยนะพี่นะองค์ไหน200บาทจับคู่350บาทได้เลยนะครับวัตถุมงคลนะครับเป็นของหลวงปู่มหาธีราพุทธาภิเษกนะครับนะเมื่อกฐินปีที่แล้วพี่ชายนะครับพระพุทธโสธรนะครับรายการนี้ด้านหลังเป็นนาคบ่วงนะฮะรายการนี้ code number 297ฮะรายการที่1 200บาทนะครับ ต่อมารายการที่2ฮะรายการที่2สวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาลงยาจีวรนะฮะลงยาแดงพี่เลข code number หมายเลข55ฮะเลข code number หมายเลข55ครับรายการนี้นะครับนะได้250บาทฮะได้250บาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number 163ฮะเลข code number 163ครับพี่ชายรายการนี้แบ่งปันที่200บาทนะครับรายการที่3นะพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4พี่ชายรายการนี้เลข code number 546ครับนะเลข code number 546ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองโบราณนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองโบราณหน้ากากชุบนาคนะครับหน้ากากชุบนาคหรือชุบทองหรือทองแดงเลยพี่นะนี่ฮะ รายการนี้200บาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่4นะฮะต่อมารายการยอดฮิตอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number 112ครับเลข code number 112ครับพี่ชายนะฮะรายการนี้นะครับคาดตะกรุดทองคำพี่นะคาดตะกรุดทองพี่ชายนะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะที่350บาทนะครับองค์นี้ขอ350บาทพี่ชายนะฮะเนื้อทองแดงโบราณตะกรุดทองคำพี่นะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ชายที่350บาทฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่6ครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาเลข code number 102ลงยาหน้าหลังเลยพี่ลงยาหน้าหลังเลยพี่รายการนี้แบ่งปันที่250บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่250บาทนะครับรายการที่6นะครับ มาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปนะครับรายการที่7นะครับ รายการที่7พี่รายการนี้นะครับนี่ฮะโอ้โห นะฮะรายการนี้เนื้อมหาชนวนเลข code number 101ฮะ เนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมเงินนะพี่นะ เนื้อมหาชนวนห่วงเชื่อมเงินครับพี่เนี่ย รายการนี้เอาไปครับนะ250 บาทนะครับห่วงเชื่อมเงินพี่ชายรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะทองระฆังเลขคนเบอร์214ฮะลงยาน้ำเงินคุยพื้นสวยๆครับพี่ชายรายการนี้250 บาทนะครับ นี่ฮะรายการนี้250 บาทนะพี่นะรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับ รายการนี้เลขคนเบอร์224ครับ เลขคนเบอร์224พี่รายการนี้พลายเงินฮะ นี่ฮะเนื้อเป็นรายการพลายเงินนะพี่ชายรายการนี้เอาไป250 บาทนะครับเลขคนเบอร์224นะฮะองค์นี้อนุโลมให้จับคู่350 บาทได้นะครับอนุโลมให้นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะ เฮ้ยหรือเนื้อตะปูสังขวานอนพี่ รายการนี้เหมือนปั๊มตะปูนะพี่นะรายการนี้เหมือนรายการนี้ปั๊มตะปูนะพี่เห็นไหม พี่เห็นเป็นรอยตะปูไหมเหมือนปั๊มตะปูลงไปด้วยนะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้เหมือนตะปูสังขวานอนเลยพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะแล้วต่อโค้ดด้านหลัง9รอบขอบด้วยพี่นะเลขโค้ดเบอร์412พี่รายการนี้ขอ250 บาทพี่อีกหนึ่งรายการพิเศษได้มาพี่ผมยังไม่รู้เลยนะฮะได้มาเนี่ยเพิ่งเห็นพี่เห็นไหม ทีเด็ดเลยพี่องค์นี้นะครับเลขโค้ดเบอร์412พี่รายการที่10นะครับ250 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่12ฮะ12เนื้อมหาชนวนนะครับเลขค้นเบอร์147ครับหน้ากากเงินลงยาจีวรพี่หน้ากากเงินลงยาจีวรครับพี่นี่ฮะเนื้อมหาชนวนเนี่ย รายการนี้นะครับนะ220 บาทพอพี่นะ220 บาทก็จับคู่350 บาทได้นะพี่นะอนุโลมให้นะครับ นี่ฮะรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์96ฮะ รายการที่12เลขค้นเบอร์96ครับเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินพี่ เนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินพี่ชายนี่ฮะ รายการที่12นี่ครับ ต่อมารายการที่13ครับรายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์239เลขค้นเบอร์239พี่นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่13นะครับ นะขอ220 บาทพอนะครับ ต่อมารายการที่24ครับรายการที่24พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาส้มฮะ เลขคุณเบอร์359นะครับ359พี่ลงยาเหลืองๆส้มๆพี่ เนี่ยครับ นี่ฮะรายการนี้พี่นะสวยๆรายการที่14นี่ครับ ต่อมารายการที่15นี่ครับรายการนี้เป็นสัมมนาคุณยกลังนี่ครับเป็นเนื้อแบล็กโรเดียมลายทองนี่ครับลายทองเลขคุณเบอร์348ครับ348พี่ชายรายการนี้ขอ250 บาทนะครับขอ250 บาทนะพี่นะรายการที่15นี่ครับ นี่ฮะ สวยๆเลย ต่อมารายการที่16ครับรายการที่16เลขค้นเบอร์242ครับรายการที่16เลขค้นเบอร์242ในกาชุบทองลงยาจีวรครับ รายการนี้220บาทครับพี่ชายนะครับ220บาทนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ่งลุงฮะเลขค้นเบอร์575ครับเลขค้นเบอร์575หามเงินหามทองพี่ลงยาจีวรครับ หน้ากากทองระฆังพี่ชายนะครับนะผิวออกแมงทับเลยรายการนี้สวยๆครับนะขอที่220บาทเนี่ยจับคู่350บาทได้เลยนะพี่ชายนะ ต่อมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณครับพี่หน้ากากเงินฮะเลขค้นเบอร์นี่ครับ310ครับเลขค้นเบอร์310พี่นะองค์นี้เข้มขังจังเลยเข้มขังที่จังเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการสุดท้ายครับรายการที่18นะครับขอแบ่งปันพี่ที่250นะฮะขอแบ่งปันพี่ที่250บาทนะครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่18นะครับ โอ้วันนี้ก็มีมาให้พี่ๆนะ18รายการนะครับลองเลือกชมดูนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้เนี่ยฝากขอบคุณที่พี่ท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ